ทำอะไรคะ
อายุเวียค่ะ
ถ่ายรูปแมวค่ะ ทำอะไรกับแมวแมวคะ หนูเล่นอะไรกับแมวแมวคะ veeji เล่นอะไรแมวแมวคะ
<laughs>
ทำอะไรคะ
ไม่ทำตาเดียวค่ะพยายามตาเดียวคราวนี้ค่ะทำตามาค่ะ
หวีผมให้แมวด้วยไหมคะ
ไม่มี
ทำไมไม่หวีอะคะ
ไม่ผมจ้าง
ผมสั้นแมวผมสั้นหวีไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วหนูจะทำอะไรให้แมวแมวคะ ทำอะไรคะมองแมวแมวสิคะ ทำอะไรให้แมวแมวคะ
เอาไป
ทาแป้ง
ให้แม่
แต่งตัวให้แมวแมวเหรอคะ ใช่ไหมคะ
ขาให้แล้ว
แต่งให้แล้ว แต่งยังไงอะคะ เป่าผมด้วย โอ้ย ทำอะไรอีกคะ เล่นกับพี่แมวแมวอะค่ะ
จ้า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 
อะไรนะคะ
อันนี้จะไม่ได้เลย
ทำไมแมวเป็นไรคะ
จ้าจ้าจ้าแบบนี้
แมวทำไมอะคะ
นี่จะจีกะอันนี้
อ๋อแมวนั่งอยู่บนตักอย่างนี้อ่ะน้องนั่งตักเลยดีสิแล้ว เอาแมวนั่งตักหันหน้ามันดีๆทำหัวดีๆค่ะ น้องแมวชื่ออะไรคะ
ชีวิต
หนูว่าชื่อ veeji น้องแมวชื่ออะไร
ชีวิต
ชื่อโมจิเหรอ
นี่จีค่ะ
โมจิน้องแมวโมจิใช่ไหมคะอ่ะบ๊ายบายก่อน